สวัสดีครับ สมาชิก ทาง YouTube นะครับที่ติดตามผลงาน บ่าวไทยปันกันนะครับ วันนี้มา ชมสถิติย้อนหลังนะครับ ห้างวดของ หวยรัฐบาลนะครับ ห้างวดจะทำให้ดูย้อนหลังนะครับ ห้างวดด้วยกันนะครับว่า มันเดินดีหรือไม่เดินนะครับ ตามสูตรนะครับ ทำให้ดูนะครับ นะครับ ก็คือ วิธีคิดนะครับอันนี้สูตรเดิมนะครับ สิบ บนบวกสิบล่างนะครับเดินแต้มก็จะได้ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ส่วนสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่นะครับ ก็จะได้ เก้า นะครับ เดินแต้มมานะครับ ทีนี้เอาอะไรนะครับ บวกกันนะครับ ก็คือ เด่นก็จะได้ นะครับบวกกัน สอง สามนะครับ ครับ เด่นก็จะได้สองและสามนะครับ อันนี้คือเด่น เด่นนะครับ ผลที่ได้ตามมาก็คือมันออก นะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง เก้า นะครับ เด่นมันมาอะไรนะครับเด่นก็คือมันชนนะครับ มันมาสองนะครับ สองสูตรชนกันนะครับ มาสองนะครับ มาชมงวดถัดไปอีกนะครับ นะครับงวดถัดไปนะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง เก้านะครับบวกกันนะครับก็คือ ก็จะได้ สาม สี่ ห้า นะครับ อันนี้เดินแต้มมานะครับเดินแต้มมา ก็คือสามนะครับ ก็สาม นี้บวกกันนะครับ ก็จะได้ ห้า และหก นะครับ อันนี้คือคือเด่นนะครับ เด่นนะครับ ผล นะครับผลที่ได้ก็คือมันออกงวดถัดไปก็คือ สอง เจ็ด ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ ห้า นะครับ เด่นมานะครับ สองตัวมาตัวนะครับอันนี้ก็ มาตัวนะครับ นะครับมันชนกัน จะมานะครับ มาชมงวดถัดไปต่อนะครับ นะครับงวดถัดไปนะครับ สิบบนบวกสิบล่างนะครับเดินแต้มนะครับก็จะได้ เจ็ด แปด เก้านะครับ อันนี้ก็คือสูตรที่พี่บ่าวคิดให้นะครับเด่นสูตรใหม่นะครับ ก็เดินแต้มมาหนึ่งแต้มนะครับ นะครับ ก็จะได้ แปด และเก้านะครับ เด่นสองตัวนะครับ เด่นผลที่ออกนะครับก็คือ งวดถัดมาก็คือมันออก เจ็ด แปด เจ็ด ห้า หก นะครับ นะครับมันชนตัวไหนนะครับ นะครับ ชนที่แปดที่เก้า ถามว่ามาอะไรนะครับ นะครับ มาตรงนี้นะครับ มาชมงวดถัดไปกันต่อนะครับ นะครับ งวดถัดไปนะครับสิบบนบวกสิบล่างนะครับ ก็จะได้ สอง สาม สี่นะครับ เป็นสามตัวนะครับ ทีนี้เดินแต้มนะครับ แปด แปด นะครับบวกกันก็จะได้ หก เจ็ด นะครับก็คือเด่นนะครับ ผลที่ได้ตามมาก็คืองวดถัดไปมันออกนะครับ สอง เจ็ด สอง หนึ่ง แปด นะครับ เด่นมันมาอะไรครับ เจ็ด นะครับสองนะครับ ครับตัวนี้มันไม่ชน มันมาคู่กันเลยนะครับ นะครับ ก็คือเด่นวิธีคิดนะครับ มาชมงวดถัดไปกันต่อนะครับงวดปัจจุบัน นะครับสอง เจ็ด สอง หนึ่ง แปดที่งวดล่าสุดมันออกนะครับ สิบ บนบวกสิบล่างนะครับบวกกันนะครับเดินแต้มก็จะได้ นะครับแปด เก้า ศูนย์นะครับ สามตัวนี้มาหนึ่งตัวนะครับ ทีนี้สูตรที่พี่บ่าวคิดให้ใหม่นะครับ เด่นสองตัวนะครับ การันตีมาแน่นอนนะครับ นะครับเดินแต้ม ก็คือสาม นะครับ บวกกันนะครับ ก็จะได้ ศูนย์ หนึ่ง นะครับเดินแต้ม อันนี้คือกระเด็นนะครับ เด่น งวด สิบหก ห้าทับ หกสี่นะครับ เด่นนะครับ ทีนี้เด่นมันชนอะไรนะครับ นะครับชน นะครับ เด่นมันชนก็คือ น้ำหนักจะมาที่ศูนย์นะครับ ทับหนึ่ง อันนี้ก็คือ สองตัวนี้ มาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเด่น สองตัวมาหนึ่งตัว นะครับ มาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้จับคู่ยังไงเดี๋ยว มาดูเลข เทวดาสี่ทิศกันนะครับจะจะทำให้ดูนะครับ นะครับเลขเทวดาสี่ทิศนะครับก็จะได้ เด่น ศูนย์ หนึ่งนะครับ เก้า นะครับ แปด นะครับ หก ห้า เจ็ดนะครับ ถามว่า เด่นนะครับ ศูนย์และหนึ่งเป็นตัวยืนนะครับ นี้ก็คือเลข นะครับ เลขเทวดาสี่ทิศนะครับ มันจะมานะครับคู่ไหนนะครับ มาจับคู่ให้ดูนะครับ จับคู่ให้ดูนะครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ นะครับ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับ แล้วก็ หก ศูนย์ หก หนึ่ง แล้วก็ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับ หลายๆสูตรที่ตัดมานะครับ พี่บ่าวตัดให้ก็แล้วกันนะครับ ชอบตัวไหนชนตัวไหนนะครับ นะครับ ระวังนะครับเลขเบิ้ล ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ จับคู่ทีนี้จับคู่นะครับ นะครับ วงให้นะครับ นะครับ ทำไมถึงวงให้แบบนี้นะครับ ลองมาดูย้อนหลังนะครับ ทวนกันอีกครั้งนะครับย้อนหลังนะครับ นะครับทวนกันย้อนหลังนะครับ ย้อนหลังนะครับ อันนี้ จับคู่กันนะครับ มันมาออกสอง สองนะครับ ทีนี้ จับคู่นี้ นะครับมันชนกันมันมาออก ศูนย์ ห้านะครับ ศูนย์ ห้า นะครับเลขเทวดาสี่ทิศมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ นะครับ มันก็จะมาตามนี้ นะครับ ที่ทำให้ดูนะครับ นะครับทีนี้ แปดและเก้า มาชนกันนะครับ เลขเทวดาสี่ทิศมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แปด เก้า เจ็ด สี่ สาม นะครับ มาเข้าคู่นี้นะครับ เผอิญเด่นมาเข้ามาคู่นี้คู่กัน นะครับ เรามาดูว่าถัดไปกันต่อนะครับ อันนี้มันมาจับคู่กันเลยนะครับ เลขเทวดาสี่ทิศจะเป็นแบบนี้ นะครับ หก เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง นะครับ จับคู่กันเลย นะครับจะมาคู่นี้ ชนกันนะครับชนกัน ทีนี้ วันนี้นะครับก็คือเด่น นะครับมันชนที่ศูนย์นะครับ เด่นที่ชนที่ศูนย์นะครับ เมื่อมันเด่นชนที่ศูนย์นะครับเลขเทวดาสี่ทิศจะเป็นแบบนี้ นะครับ ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า ก็คือสถิติแล้วมันจะมาคู่ แบบนี้นะครับ นะครับ มาแบบนี้ ก็คือสรุปแล้วมันก็จะเด่น นะครับ เด่นศูนย์และหนึ่งนะครับ เมื่อได้ศูนย์และหนึ่งนะครับ มันจะกลับคู่ เน้นตัวไหนนะครับ สถิติแล้วมันจะมานะครับ มาแค่นี้ นะครับ นะครับมันจะมาไหมนะครับ ประมาณนี้ มาไม่มานะครับก็คือ ที่วงให้นะครับ ก็คือ อันนี้คือกันนะครับ กันไว้เฉยๆนะครับ เน้นก็คือเน้น นะครับ นะครับ เน้นนะครับ นะครับก็คือเน้น ก็คือสรุปแล้วมันจะมานะครับ สิบหก ห้าทับหกสี่ นะครับ ลองติดตามดูนะครับพี่นาดูนะครับ สำหรับหวยใหญ่ประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณที่สมาชิกที่เข้ามาชมนะครับติดตาม ครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ